สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในปฏิบัติการตรวจวัดกลิ่นกันค่ะ ในขั้นตอนของการเก็บตัวอย่างนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ที่1นะคะก็คือถุงเก็บตัวอย่างนะคะ จะเป็นชนิด Tetra Bag นะคะ ตัวต่อไปก็คือเป็นปั๊มในการดูดตัวอย่างอากาศนะคะ ก็จะมีช่องในการดูดอากาศเข้า แล้วก็ช่องที่จะปล่อยอากาศออกนะคะ เรามาเริ่มต่ออุปกรณ์ในการเก็บตัวอย่างกลิ่นกันเลยนะคะ เริ่มจากขั้นที่1ก็คือเสียบปลั๊กตัวปั๊มนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะนำสายยางที่ใช้ปล่อยอากาศเข้านะคะ มาต่อเข้ากับถุง Tetra Bag นะคะ โดยก่อนต่อนะคะ เราจะต้องคลายเกลียวที่ถุงเทสลานะคะ เปิดออกนะคะ เพื่อให้อากาศสามารถเข้าไปได้นะคะ แล้วก็นำมาต่อเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็กดสวิตช์ได้นะคะ โดยสายยางที่ดูดอากาศนะคะ จะต้องเจาะเข้ากับแหล่งกำเนิดที่เราต้องการตรวจวัดค่ะ อันนี้นะคะก็จะเก็บอากาศก็จะเข้ามาในถุงแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าถุงจะเริ่มพองออกนะคะ เมื่อเก็บตัวอย่างอากาศเสร็จแล้วนะคะ ให้กดสวิตช์ปิดนะคะ แล้วก็ปิดเกลียวที่ตัวถุง Tetra Bag นะคะ จากนั้นก็นำถุงที่เก็บตัวอย่างกลิ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเข้าห้องปฏิบัติการค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการสาธิตวิธีการเตรียมตัวอย่างกลิ่นนะคะ หรือการเจือจางนะคะ ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็คือจะมีถุงที่เราเก็บตัวอย่างอากาศมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นถุงที่ใช้ในการทดสอบกลิ่นนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ใบนะคะ เราจะต้องเตรียม 3 ตัวอย่างค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Personal Pump นะคะ รุ่น PCXR8 ค่ะ ไดแคลค่ะ ข้อต่อเหล็กค่ะ ไซลิงนะคะที่ใช้ในการดูดกลิ่นนะคะ ไขควงค่ะ แล้วก็สุดท้ายสายยางค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเตรียมตัวอย่างกลิ่นกันที่อัตราการเจือจาง 30 เท่านะคะ โดยเราจะต้องดูดกลิ่นจากถุงเก็บตัวอย่างตัวนี้นะคะมา 100 มิลลิลิตรนะคะ และก็เติมอากาศเข้าไปอีก 3,000 มิลลิลิตรนะคะ ก็จะได้อัตราส่วน 30 เท่านะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องทำการปรับเทียบปั๊มก่อนนะคะ ให้มีอัตราการไหล 1 ลิตรต่อนาทีนะคะ ในการปรับเทียบอัตราการไหล 1 ลิตรต่อนาทีวันนี้นะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะต้องปรับปั๊มนะคะ ให้เป็น High Flow โดยการหมุนไขควงนะคะ ไปให้สุดค่ะ สุดแล้วนะคะ จากนั้นก็เปิดปั๊มกันเลยค่ะ จากนั้นก็กดปุ่ม Hold นะคะ แล้วก็ต่ออุปกรณ์นะคะ ก็คือจะต่อสายยางเข้ากับตัวไดแคลโดยตรงได้เลยนะคะ ในช่องของ suction เหมือนเดิมค่ะ เปิดเครื่องไดแคลได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดเหมือนเดิมค่ะ Flow and Battery Check ค่ะ แล้วก็กดอ่านค่ะ ตอนนี้ได้ 1.2 นะคะ เราก็ต้องปรับให้เป็น 1 ลิตรต่อนาทีนะคะ ได้ 1 ลิตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดอ่าน 3 ครั้งอีกรอบหนึ่งนะคะ เรียบร้อยค่ะ ถ้าต้องการออกจากโหมด Calibrate นะคะ ก็คือกด Flow and Battery Check อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราปรับเทียบอัตราการไหลของปั๊มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมตัวอย่างใส่ถุง Tetra Bag ใบใหม่กันนะคะ เริ่มจากเราก็จะถอดไขควงด้านใหญ่ออกก่อนนะคะ แล้วก็นำข้อต่อเหล็กนะคะ ไปต่อเข้าแทนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะใช้ปั๊มในการเติมอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นรูที่ใช้ในการเติมอากาศก็คือรูนี้นะคะ เราจะเอาสายยางมาต่อเข้ากับช่องตรงนี้ค่ะ วิธีการเตรียมนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ เราก็จะดูดกลิ่นมา 100 มิลลิลิตรนะคะ ก็จะใช้ syringe นะคะ ขนาด 20 มิลลิลิตรนะคะ อันนี้ก็จะดูดมาทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ วิธีการก็ต่อ syringe เข้ากับตัวถุงนะคะ แล้วก็เปิด Tetra Bag นะคะ แล้วก็ดึงอากาศค่ะ จากนั้นก็จะนำมาต่อเข้ากับตัวนี้นะคะ เปิดถุงใหม่ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ 100 มิลลิลิตรนะคะ เมื่อครบ 100 มิลลิลิตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเติมอากาศเข้าไปอีก 3,000 มิลลิลิตรนะคะ วันนี้นะคะเราตั้งปั๊มไว้ที่ 1 ลิตรต่อนาทีนะคะ ดังนั้นเวลาที่ใช้ในการเติมอากาศก็คือ 3 นาทีนะคะน้องๆอาจจะใช้วิธีในการตั้งค่าปั๊มเพื่อให้มันเก็บตัวอย่าง 3 นาทีก็ได้นะคะ หรือเราจะจับเวลาเอง 3 นาทีก็ได้นะคะ วันนี้พี่ขอใช้วิธีการจับเวลาเอง 3 นาทีนะคะ เราก็จะกดปุ่ม Start นะคะ เพื่อเติมอากาศเข้าไปแล้วจับเวลา 3 นาทีค่ะ ค่ะ เมื่อครบ 3 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะหยุดปั๊มค่ะ และปิด Tetra Bag นะคะ เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราเตรียมตัวอย่างกลิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะต้องมาเตรียมถุง Tetra Bag เปล่าๆนะคะ โดยการเติมอากาศเข้าไป 3,000 มิลลิลิตรนะคะ อีก 2 ใบนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็ต่อสายยางเข้ากับตัว Tetra Bag นะคะ แล้วก็ต่อสายยางเข้ากับตัวปั๊มนะคะ แล้วก็เปิดเกลียวนะคะ ให้อากาศเข้าแล้วก็กดปุ่ม Start ค่ะ จับเวลา 3 นาทีเพื่อเติมอากาศเปล่าเข้าไปในถุง Tetra Bag อีก 2 ใบอย่างละ 3 ลิตรค่ะ เมื่อเติมเสร็จแล้วก็กดหยุดค่ะ ปิดถุง ต่อไปนะคะจะเป็นการทดสอบกลิ่นโดยวิธีการดมนะคะ เราก็จะนำตัวอย่างที่เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาให้กรรมการดมนะคะ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการดมกลิ่นนะคะ ก็จะมีกรวยกรองแก้วต่อเข้ากับสายยางนะคะ และนำสายยางมาต่อเข้ากับตัวถุง Tetra Bag นะคะ จากนั้นก็นำกรวยกรองนี้นะคะ มาให้กรรมการดมค่ะ แล้วก็เปิดเกลียวที่ถุง Tetra Bag นะคะ แล้วก็ตบกลิ่นที่ถุงเบาๆนะคะ เพื่อให้กรรมการได้กลิ่นค่ะ จากนั้นก็สอบถามกรรมการนะคะว่าได้กลิ่นไหมคะ แล้วก็จดบันทึกลงไปในแบบฟอร์มค่ะ